ยืนยันแล้ว realme GT 2 Pro ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 เป็นรุ่นแรกๆ เรียกว่ามีข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น realme GT 2 Pro ล่าสุดทาง realme ก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่า realme GT 2 Pro จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 เป็นรุ่นแรกของวงการจริงครับ โดยก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีการปล่อยภาพแรกของ realme GT 2 Pro ออกมาเองครับ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่แหวกแนวไปจากรุ่นก่อน คือมีการจัดเรียงกล้องหลัง 3 ตัวในแนวนอน นูนออกมาจากตัวเครื่อง พร้อมฝาหลังแบบด้านที่ผลิตจากวัสดุประเภทเซรามิกครับ คาดว่า realme GT 2 Pro เตรียมที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2022 ซึ่งอาจจะมีราคาอยู่ที่ 799 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 26,900 บาทครับ ส่วนสเปคด้านอื่นๆ คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบเรียบ Flat OLED ขนาด 6.8 นิ้ว คมชัดระดับ WQHD+ รองรับค่า refresh ระดับ 120 Hz ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 125 วัตต์ บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย realme UI 3.0 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดอีกด้วยครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ